ก็เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับบูตี้เกมเมอร์เทสนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us นั่นเองนะครับ ครับผมก็จะมาเล่น Among Us นะแค่หนึ่งคนบอกนะหนึ่งคนเนี่ยก็รู้ละแต่วันนี้เนี่ยผมก็จะเป็นเฉพาะอะไรเนี่ยบั๊กเกลียดบั๊กนี้มากเลยนะครับ นะผมก็จะพยายามหาห้องที่ผมได้เป็น Imposter ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วเจอครับบัตโอเคครับไม่ได้เป็นนะครับ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรามาทำ quest กันดีกว่านะครับ โอเคได้ละผมจะเป็นคนที่ทำ quest ที่เร็วที่สุดในโลกให้ดูนะครับ ปั่น <laughs> ปั่นเลยดีไหม เดี๋ยวนะผมเชื่อวะผมคิดได้นะ ผมคิดว่านะ ตามสั้น ผมเชื่อมันแน่นอนเลย What Dark Blue I think ว่า <laughs> ปั่นเล่นเลย <laughs> สายปั่นนะครับน้องๆ เอาดิเชื่อว่ามันต้องเป็นมันอ่ะเชื่อว่าต้องเป็นลามอ่ะ What the fuck you สายแอน <laughs> โคตรปั่นนะ สายปั่น อะไรวะ ไหนอะไร เชื่อผมสิ เอ้าไงโหวตผมอะนะ เฮ้อ จบแล้วเองอ่ะ <laughs> บู บู เขียวนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวดูมันทำทัดขึ้นหรือเปล่า โอเคขึ้นนะครับ ต่อมา สีเนี่ยทำทัดขึ้นหรือเปล่า ผมว่าไอ้ น่าจะมี วอต สีเหลืองไม่ใช่ งั้นสีขาวกับสีดำ เดี๋ยวผมหาสีขาวก่อนนะแป๊บนึง ไหนว่าสีขาว คือคิดว่ายังไงเกมนี้ก็ไม่น่าจะรอดกันแล้วนะ ก็เลยไม่ทำ quest ดีกว่านะ นี่สีขาว เออใช่ ผมว่าเป็นสีขาวแล้วล่ะ แล้วดูมันทำดาร์ขึ้นหรือเปล่า ก็ขึ้นนี่หว่า สีดำเหรอวะ สีดำ สีแดง เอ้ยเอ้ยทำไมสีแดงตามสีดำแบบนั้น น่าสงสัยทุกคนเลย สีเหลือง ใครกันแน่วะ เอ้า ไอ้สีม่วงไม่ยังรอดเหรอ เอ้ย ผมรู้ละ ใคร รู้เลย สีม่วงครับ สีม่วงแน่นอนอะ เอ้า สีแดงเหรอ สีแดงเหรอ เอ้า ทำไมมัน เอ้า what the แมว อะไรกันแน่เนี่ย เริ่มงงละ สีแดงหรือสี เลด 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 ล่าม ลา ล่าม เลด แข่งกับมันละ แข่งกับมัน ลำ แข่งกับแม่งเนี่ย เฮ้ย เลด ได้ ลาม โคตรปั่นเลยตัวผมเนี่ย I saw you with yellow before ใครวะ ลาบิซัต <laughs> What do you สีแดงฮิมาวาริด้วย มีฮิมาวาริด้วย ซาดาดะฮิมาวารินารูโตะ โอ้โห ไม่ใช่ จบแล้ว <laughs> มาอยู่กับฉันซะดีๆ เชื่อมันต้องออก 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 เอ้ย เฮ้ย สีแดงไม่รู้ว่ะ โอ้ สีแดงยิงด้วยฮะ โอเค นับสายปั่นจริงๆ ปั่นนี้ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันหน้านะผมบายกันเลยครับ บาย